300โอเคโจ้ ก่อนเข้าไปดูคลิปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับโอเคไปดูกันเลย สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่ที่ตลาด อะไรวะตลาดของด่านนะครับจังหวัด สมุทรปราการบางบ่อ นะครับผมเดี๋ยวมาหาอะไรกินกันครับผม โอเคนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ YOUTUBER สายยาจกเหมือนเดิมนะครับวันนี้เดี๋ยวมาทำอาหารกินเหมือนเดิมนะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเราจะมาทำอะไรดูอุปกรณ์ก่อนนะ นี่เป็นไง นะครับ จริงๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเปิดคลิปมาก็บอกว่าไปตลาดนะครับก็ไปซื้อพวกของทะเลมานะครับแล้วก็จะเป็นเส้นมะละกอนะครับโอเคเนาะก็วันนี้นะฮะก็หนีไม่พ้นครับเดี๋ยวพี่จะตำทะเลให้ดูกันนะฮะเพราะว่าพี่เนี่ยเป็น professional ด้านการตำส้มตำอยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นะครับผมใส่อะไรครับ
ใส่พริกใส่พริก
ใส่พริกพริกอะไรพริกแห้ง
ใส่ทั้งแห้งทั้งสด
โอเค นะครับก็ไม่ต้องสนใจนะครับอันนี้พี่แค่ถามอย่างเชิงนะครับว่าแฟนพี่เนี่ยทำเป็นหรือเปล่าจริงๆพี่ทำเป็นอยู่แล้วนะก็ใส่พริกเข้าไปฮะแล้วก็ตำเห็นป่ะอันนี้เป็นพริกแห้งนะโจ๊ะโจ๊ะไอ้เหี้ยมึงเลียนแบบเขาหรือเปล่า นี่เห็นไหม ตามให้ละเอียดนะครับพี่ใส่พริกไปประมาณ50 เม็ดนะเมื่อกี้นี้ โอเคต่อไปก็ใส่พริกสดใช่ป่ะ
อ่ะ ใช่
พริกสดก็ใส่สัก100 เม็ดพอไหม200นะ
สัก300อ่ะ
300ดีกว่าโอเค300โอเคโจ๊ะ นะครับอันนี้เนี่ยดูนะครับอันนี้พริกจริงนะฮะ300 เม็ด นะครับโอ้โหพริกเหนียวเกินว่ะ ตำไม่แตกว่ะ
พอละ
โอเค พอ
ใส่เครื่องอ่ะ
นี่นะถั่ว
ใช่ใส่ไปเลย
ใส่ถั่วแล้วต่อไปใส่ถั่วนะฮะถั่วลิสงกับกุ้งแห้งนะครับ นี่ใส่แม่งหมดเลย ตำนะตำหน่อยๆครับ
ไม่ต้องมะนาว
<coughs> นะคนรุ่นใหม่อย่างพี่นะครับก็ไม่ต้องไปเสียเวลาตำอะไรวุ่นวายนะพี่ไปซื้อเป็นชุดส้มตำไทยมานะครับก็ได้มาแบบนี้ฮะเป็นน้ำปรุงรสนะครับแล้วก็ตัว เส้นมะละกอแบบสำเร็จรูปเลยทีเดียวนะในราคา20 บาทนะโอเคใส่ไปเลย นี่เป็นไง เฮ้ยสุดยอดอะแม่ค้าแม่ง คิดว่าโม้ว่ะแต่จริงๆแล้วแจ๋วนี่เป็นไง ดูสีดูสี เห็นไหม อ่ะนี่ฮะนี่ฮะ เดี๋ยวตักขึ้นมาให้ดูครับนี่เป็นไงสีตำไทย นัวๆเยอะๆเจ๊โอ้โหหลายช่องว่ะไอ้เหี้ยไปพูดตามเขา นะครับนี่เป็นไงถั่วนะครับ พริกนะครับถ้าทานจะเผ็ดนะฮะ โอเค คนคลุกเคล้าให้เข้ากันกับพริกอันเดิมนะครับเพราะว่าพี่ดูแล้วอ่ะที่เขาทำมาให้นะครับน่าจะเผ็ดไม่พอที่ความโหดของพี่จะรับได้นะครับ โอเค ยังไงต่อ
ก็ใส่เครื่องเพิ่มเพื่อความอร่อย
เดี๋ยวพี่เติมปรุงเครื่องเพิ่มเพื่อความอร่อยนะครับก็จะเป็น
มะนาว
มะนาวเนาะบีบมะนาวใส่เพิ่ม
อืม
นะครับเห็นเสียงเมียพี่แทรกซ้อนมานี่พี่ไม่ได้ถามนะครับก็คือแบบจริงๆเขา แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมนั่นเองจริงๆพี่ทำเป็นอยู่แล้ว professional professional yeah อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บนะฮะใส่ไปสักนิดหน่อยพอไม่ต้องเยอะจริงๆพี่เป็นคนกินหวานนะครับแต่ว่าแฟนพี่ไม่กินหวานนะครับใส่มากเดี๋ยวโดนตบนะ <laughs> โอเคทุกคนทุกอย่างให้เข้ากันนะฮะ ต่อไปเป็นน้ำปลานะน้ำปลา เพิ่มความเขาเรียกว่าโซเดียมให้กับร่างกายนะครับโอเค ไป เยอะไปวะเมียบอก นะผมโอเคนั่นแหละพี่ต้องการให้น้ำมันชุ่มฉ่ำฮะก็เลยแอบใส่เยอะนิดนึงฮะโอเค เดี๋ยวขอชิมนิดนึงฮะ อร่อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงใส่เส้นลงไปก่อนนะนิดหน่อยพอไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าเราเน้นกินพวกกุ้งหมึกนะครับ พอไหมเนี่ยอันนี้แค่คนๆพอนะครับแล้วก็เหมือนแบบยีๆให้มันช้ำๆนะน้ำส้มตำมันจะได้ซึมเข้าไปในเส้นมะละกอนะครับ โอเค โอเคไหมเนี่ย เห็นไหมเหมือนมืออาชีพอะการตำอะ professional โอเคต่อไปก็ใส่เป็นของทะเลนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากอะไรกันกุ้งก่อนแล้วกันเนาะ ใส่ไปก่อนประมาณสัก70 ตัวนะ พอปะ โอเคใส่กุ้งลงไปนะฮะแล้วก็ใส่ หมึกของเรา ใส่หมึกมือพี่ล้างแล้วนะไม่ต้องซีเรียสนะครับ อย่าดราม่านะอย่าดราม่านะ หมึกนะครับใส่หมึกลงไป ต่อไปเป็น เขาเรียกว่าปูอัดนะครับเป็นปูอัดนี้ใส่เป็นเส้นๆแบบนี้ไปเลยนะครับ พอแล้วก็เป็นปลาแท่งชึกวะชึกวะนะฮะชึกวะ โอเคอันนี้พอ นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เห็ดหูหนูขาว
เห็ดหูหนูขาวนะครับที่เขาไปใส่พวกยำพวกอะไรเนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนว่าดูดซับน้ำซุปหรือว่า น้ำยำน้ำส้มตำเราได้ดีมากเลย เดี๋ยวใส่ไปนิดหน่อยพอเนาะแล้วก็เดี๋ยวทำหลายๆครกนะครับ โอเคนะก็จะรูปร่างประมาณนี้นะฮะภายในครกนะครับแล้วก็ ต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเดี๋ยวพี่ขอใช้มือขวาในการถือ อะไรวะ ทัพพีทัพพีนี่ไง ยอดไหมน่ากินนะ นะครับจริงๆมันต้องมีไอ้นี่ด้วยนะตำทะเลอ่ะหอยนะครับแต่พี่ไม่กินนะครับก็จะคลุกคลิกนะน้ำส้มตำหรือน้ำยำเราก็จะคลุกคลิกนิดหนึ่ง นะก็ตำคลุกไปเรื่อยๆนะจริงๆไม่ต้องคลุกนานหรอกเดี๋ยวมันเละ โอเค ต่อไปก็เป็นการจัดจานนะครับเดี๋ยวพี่จัดจานให้ดูนะครับเพราะว่าเพื่อความสวยงามโอเค พี่ก็จัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวตักตัว ส้มตำของเราเนี่ยวางลงไปเลย โอเคนะ วางบนผักก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผักมันปลิว เนี่ยเป็นไง สีสันน่ากินไหมอุ้ย ยอดว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่ากินเกินว่ะ เดี๋ยวพี่ขอเทครกเลยแล้วกันนะเพราะว่าตักยากแล้วนะครับโอเค yeah นะครับก็ได้แล้วนี่ส้มตำของเรา โอเคนะก็ได้แล้วนะครับส้มตำทะเลของเรานะครับเป็นแบบ จริงๆจะเลียนแบบลุงโจ๊ะโจ๊ะนะครับแต่ว่าไปดูคลิปของคนอื่นแล้วลุงโจ๊ะโจ๊ะแม่งใส่พริกเยอะเกินไปนะพี่ไม่อาจกินได้นะพี่ก็เลยใส่พริกไปประมาณ 300-400 เม็ดพอนะครับก็เอาแค่พอกินได้แล้วกันนะโอเคเดี๋ยวไปลองกินกันเลยครับผมโอเคนะพอเราทำเสร็จแล้วนะตอนนี้ก็มาถึงเวลาการชิมนะก็คือการกินนี่แหละไม่ชิมไม่เชิมหรอกกินกันจริงๆจังๆไปเลยนะครับก็ดูนะครับหน้าตาก็อย่างที่เคย หน้าตาก็ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวลองชิมกันเลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเลือกเป็นตัว เห็ดหูหนูนะครับที่บอกว่ามันจะซับตัวน้ำส้มตำน้ำยำของเราเข้าไปนะครับเดี๋ยวกินตรงนี้ก่อนนะครับมันจะได้ รู้รสชาติว่าเป็น แซ่บขนาดไหนนะฮะ กัดคำแรกเข้าไปนะครับรสแรกที่ รสสัมผัสแรกที่เจอเลยนะครับก็คือรสเผ็ดนะฮะ <laughs> โอ้เผ็ดจริงๆนะครับผม ก็แล้วก็มันจะมีความอร่อยนะครับก็คือมันมีหวานมันมี เผ็ดนะครับมีคือครบรสครับเปรี้ยวหวานมันเผ็ดนะครับประมาณนี้เนาะตามรสตำไทยนี่แหละ นะครับก็เดี๋ยวจะหาว่าเวอร์นะครับแม่งกินคำเดียวแม่งบอกแม่งทุกรสเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามากินตรงนี้ครับตรงนี้เป็น กุ้งนะนี่เห็นปะตัวใหญ่ๆนะฮะกุ้งนี่ตัวเป้งๆตัดหางออกนิดนึง นะครับนี่กุ้งนะครับผม กินเลย เนื่องจากความ สดของตัวกุ้งนะครับเพราะว่าพี่เนี่ยไปเลือกเองกับมือเลยครับที่ตลาดเมื่อเช้านี้เนาะที่บอกไว้นะฮะ มันก็จะมาเด้งๆหนึบๆนะฮะตัวกุ้งนะครับ สุดว่ะนะฮะแล้วในส่วนของรสชาติส้มตำเนี่ยบอกแล้วนะครับว่า พี่เนี่ยทำอะไรก็อร่อย <laughs> นะครับผมโอเคอันนี้ลืมไปนะว่ามันมีปลาหมึกด้วยนะครับโอเค นี่เป็นไงตัวเป็นปลาหมึกตัวนะครับ ราดด้วย
ปลาหมึกสาย
ปลาหมึกสายเว้ยนะครับราดด้วยน้ำส้มตำของเรานะครับเนี่ยเป็นไงรูปร่างประมาณนี้ เดี๋ยวกินให้ดูอีกคำหนึ่งแล้วกันนะฮะ คือตากล้องจะซูมถึงจมูกอยู่แล้วนะฮะ บอกเลย เด็ดนะแต่ว่าเด็ดเลย ก็โอเคนะก็คงไม่กินให้ดูเป็นแบบก็เลิกนะครับเหมือนช่องอื่นอะไรนี้ก็ของพี่เป็นการทำให้ดูนะแล้วก็ชิมให้ดูพอนะไม่ถึงกับนั่งกินให้ดูนะครับก็ นะถ้าใครชอบนะครับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดถูกใจให้พี่ด้วยนะแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็อย่าลืม กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับก็ถ้าใครอยากได้เมนูใหม่ๆอะไรอีกนะครับก็เขียนบอกมาได้นะเดี๋ยวพี่จะลองทำให้กินดูนะลองทำให้ดูนะครับว่าจะกินได้ไม่ได้ยังไงนะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องส้มตำหรือยำอะไรประมาณนี้นะ พี่เรียกว่า the best นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย